เริ่ม battle ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 เป็นเกมนัดที่ 6 ของทีมชาติไทยนะครับ เกมที่แล้วนี่เป็นอันดิธานีอาดิยาซ่านะครับลองยิงไกลลูกเดียวโอ้โห โอ้โห แม่จังหวะหลอกยิงไกลข้ามคานครับปัดไปนิดเดียวนะครับ
โอ้ไม่มีตัวเดินเข้าครับแล้วพิธิวัฒน์เลี้ยงจี้ซ้ายข้างถนัดพอดีครับโอ้โหยังบินปัดทิ้งออกไปได้ครับนาเดียว
ซึ่งจะเปิดตัวกับ BG ปทุมไปนะครับลุยไทยลีกในซีซั่นหน้าเอเนสโตเปิดหยอดเข้ากลางมาเดียวทาเบียเทคไม่โดน จังหวะ2 3ลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำ1-0เรื่องแล้วครับทีมชาติไทยจากนฤบดินทร์วีรวัฒน์ดอดงครับ
5 นาทีแรกครับทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำแล้วครับนฤบดินทร์ ประตูที่2เขาในนามทีมชาติไทยนะครับ โอ้ แล้วก็เป็นประตูแรกในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะครับเก็บตกจากจังหวะเตะมุมตรงนี้นะครับโรเนเตอร์เปิดมาแล้วขึ้นโหม่งมาบอลไม่เคลียร์แต่งหนึ่งทีแล้วยิงเร็วเลยโอ้โหยิงเป็นกองหน้าเลยครับ บอลนี่นะครับปั๊มมาได้ครับแล้วยิงเร็วโอ้โหมีผู้เล่นของอินโดนีเซียที่พยายามจะพุ่งเข้ามา 2-3 คนนะครับตรงนี้นฤบดินทร์โอ้โหจังหวะยิงเร็วแล้วก็ดีมากนะครับถ้าไม่ยิงจังหวะแรกเนี่ยอาจจะ มีผู้เล่นอินโดนีเซียเข้ามาบล็อกทันนะครับโอ้โหช่องนี้
โอ้โหมันมีรูเท่านั้นครับ
ครับโอ้โหช่องนี้เท่านั้นนะครับที่จะยิงได้แล้วทำได้จริงๆครับ นฤบดินทร์ครับ1-0แล้วนะครับทีมชาติไทยขึ้นนำ
ออกขวามา อัสตาวีบานโกลัมเอกิมาลาน่าโอ้โหทีมต่อช่องนี้ครับมาแล้วครับแล้วได้สองโอ้โหเสาแรกครับมุมมันแคบแต่ก็ได้เสียวครับ
โอ้โหโอกาสของอินโดนีเซียถือว่าใกล้เคียงมากนะครับตรงนี้
ให้ช่องนี้มาธนวัฒน์ต่อมามีเวลาเลยครับปฐมพลจะจ่ายหักเข้ามายังไม่ดีธนวัฒน์ตามถึงอีกทีหนึ่งยังติดผู้เล่นของอินโดนีเซีย แต่ก็ทำเกมโต้ไม่ได้ครับไทยตามบี้เลยครับนฤบดินทร์บี้อีกทีหนึ่งมาเข้าทางมิกกี้ยิงลูกนี้ยิงชันแหลบครับ
อินโดนีเซียเองก็ไม่เคลียร์ด้วยครับ
พิธิวัฒน์ ออกขวามานฤบดินทร์ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรธนวัฒน์ลองซัดไก่ลูกนี้โอ้โหแม่ได้หวาดเสียวครับโอ้นาเดียวต้องชี้บอกเพื่อนเลยว่าปล่อยให้ยิงได้ไงครับ
ดูครับไม่มีใครเข้าขอลองหน่อยครับโอ้โหยิงแบบโอ้โห แม่ฮุบตกพื้นแบบนี้รับยากนะครับ นี่ถ้าตรงกรอบเลยโอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับ
ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งก็มี2เกมที่ต้องเจอเวียดนามแล้วก็ไทยด้วยครับเราต้องผ่านเกมนี้ก่อนดีกว่าครับได้ซัดลูกนี้โอ้โหแหม่ตรงตัวครับ
โอกาสที่2ของทางธนวัฒน์นะครับ
อีกหนึ่งตัวลูกครึ่งนะครับเอเนสโตลูกครึ่งสเปนลองดูครับซ้าย เอเนสโตติดกำแพงครับแล้วจังหวะ2ซัดอีกทีนึงโดนไม่เต็มมีธงแล้วครับ จะขอซัดสักหน่อยครับปฐมพล
ได้โอกาส2ทีครับทีมไทยตรงนี้แต่
เอกี้มาลาน่า เข้าพูดไม่ได้นะครับเนสโตเอกี้ให้ออกมาบอลแต่งเข้าซ้ายเอาต้องระวังครับเสือออกมายกลูกนี้โอ้โห ยังดีครับโอ้โหชี้นิ้วไปตกใจเลยครับโอ้โห ก็ถือว่าเราได้ดูฟอร์มของพวกเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในซีเกมเนี่ยก็ต้องเจอกันด้วย ไม่รู้ว่า ฟอร์มเป็นยังไงก็เนี่ยแหละครับอาศัยเกมวันนี้ดูได้เลยเริ่มเติมเกมบุกขึ้นมาเหมือนกันครับอินโดนีเซีย แทงช่องนี้มาเกี่ยวบอลมาเอ้าผู้สินปล่อยแล้วยิงโอ้โหตีเสมอเลยครับ โอ้บอลแทงทะลุลายจังหวะนี้ครับจบเลยครับแผงหลังไทยแล้วมาตีเสมอในช่วงสำคัญเลยก่อนจะหมดครึ่งแรก
โอ้โหแต่จังหวะให้มาตรงนี้นี่เด็ดขาดมากนะครับแล้ว เสด็จอังกูลนี่วิ่งโฉบมาเอาบอลได้ครับ แล้ว นิ่งพอที่จะเลือกยิงผ่านมือศิวรักษ์ด้วยครับ โอ้ประตูตีเสมอ1-1ของอินโดนีเซียร้ายกาจมากนะมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าประมาทไม่ได้จริงๆนะครับแม้ว่า เกมเราดูจะดูดีกว่าตอนแรกดูครับวิ่งตัดมาเนี่ยครับ โอ้โห จ่ายตัด โรเนลทอมเบียมาเนี่ยจับ ขวาแล้วยิงยัดมาตรงนี้โอ้โห 1-1แล้วนะครับ เกมไม่แน่นอนแล้วครับอินโดนีเซียไล่ตามไปเสมอดูครับ ให้มาตัดหลังมาแล้วจับบอล แล้วยิง เยือกเย็นมากครับ
ทุ่มไกลนะครับบานาต้าฮาน สุพรรณมงยังไม่พ้นครับ ธนวัฒน์บังเอาไว้ธนวัฒน์มงออกมาให้เอกนิษฐ์ ไต่สาดยาวขึ้นไปก่อนครับ โอ้กล้าเล่นนะครับริสกี้โยจังหวะนี้ ริสกี้ จ่ายต่อออกมาเอ้าไม่มีธงล้ำหน้าครับลุยขึ้นมาเอกี้มาลาน่าเอกี้จี้เสาแรกแล้วผ่านเข้ามาจิ้มทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหมีหวาดเสียวเหมือนกันครับเริ่มทำให้เห็นแล้วครับแนวรุกของอินโดนีเซีย
โอ้ทำเป็นเล่นไปครับอินโดนีเซียขึ้นมาแต่ละครั้งมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
บอลทุ่มมาธนวัฒน์ กลับมานฤบดินทร์ ฝากธนวัฒน์ต่อธนวัฒน์ เข้าในเล่นกับทางเอกนิษฐ์พลิกได้ซ้ายลอง ลอง พิธีวัฒน์เปิดเข้ามาเอาแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีโทรลำหน้านฤบดินทร์ได้จี้แล้วคัดแบ็กกลับมาบอลมาเข้าทางเอกนิษฐ์แปะโอ้โหเลือกเน้น ลูกนี้ก็เลยติดครับเบาไปหน่อย อินโดนีเซียหยอดเข้ามาติดทางเอเนสโตบอลมาถึงธนวัฒน์ ทีมไทยเร่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงหัวเลยเอกนิษฐ์ แต่งถึงเส้นหลังจะฝืนไปต่อโอ้โหยังตามได้ครับ
โอ้โหยังสกัดจังหวะสุดท้ายได้นะครับอัสนาวี
อยู่ตรงกลางกันหมดนะครับเอเนสโตเปิดมาเสาแรกจังหวะนี้ ยังติดสุพรรณแล้วกระดกเข้าในอีกทีนะครับ โมสกัดออกมาเข้าทางของเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์หยอดไปเสากายสุพรรณมงชงมาเสาแรกมงเอาเลยครับโอ้โห ได้ประตูแล้วครับโอ้ขึ้นนำ 2-1 ตามทำการจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้นาทีที่50ครับทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โหเจอกับอินโดนีเซียนะที่ล่าสุดที่เจอกันอดิศักดิ์ไกรสอนก็ทำประตูได้ครับแล้วเกมนี้ก็ได้อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ไทยมาเร่งในช่วง5นาทีแรกของครึ่งหลังแล้วมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง โอ้แต่มีบทเรียนแล้วนะครับนำแล้วไม่นิ่งพอประตูที่3ไม่มาเนี่ยอาจจะโดนได้ครับสุพรรณครับ ได้แอสซิสต์ตรงนี้มงย้อนขึ้นกันมาแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนยืนอยู่ที่เสาแรกแล้ว วิ่งเข้ามาโฉบมงจังหวะนี้ได้ก่อนนะครับ ดูมงชงแบบนี้ก็มาแล้วครับแล้วโอ้โห วิ่งตัดหน้ามาเนี่ยฉีกตัวเองมาสวยมากนะครับอดิศักดิ์ จะฟ้องผู้ตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของสุพรรณนะครับแต่เกมนี้ไม่มี VAR แล้วถ้าผู้ตัดสินเป่าให้ก็น่าจะเรียบร้อยครับ เนี่ยครับโอ้โหมงดีมากนะครับ จังหวะของสุพรรณที่ชงมาให้ทางอดิศักดิ์ไกรสอน
โอ้ดูเหมือนจะเห็นจุดอ่อนนะครับว่ารูปร่างของผู้เล่นอินโดค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วโยนซ้ายขวาซ้ายขวาหลายทีเอาจนได้ครับ อัสนาวีจ่ายเข้ามา ซาเตรีย ซันเองครับนฤบดินทร์ตัดเอาไม่แม่นครับซาเตรียพันหนีออกมา เปิดขึ้นบนมาลุ้นครับเอกี้ตัดได้ก่อนดวลกับทางเอเนสโตอีกครั้งหนึ่งเอกี้แต่งเข้ามาแล้วโอ้โหต้องระวังนะครับบอลตัวตัวจังหวะนี้ครับ บอลเลยขึ้นมาครับ ฮัสนาบีมังโกลัมต่อมาที่เอกี้เข้าสายอัดลูกนี้เอ้าแล้วบอลเข้าทางยิงอีกทีนึงโอ้โหตีเสมออีกแล้วครับ อินโดนีเซียได้ประตูจนได้ครับโอกาสไม่เยอะแล้วพวกเขามาอีกครั้งหนึ่งจากอีวานดีมาสครับ
โอ้โหโอกาส เพียงแค่ ครั้งที่4ของเขาครับแล้ว ตีเสมอ 2-2 ครับของอินโดนีเซีย พอมาเข้าทางแล้วยิงหายไปเลยครับ โอ้เกมรับไทยมีปัญหาจริงๆเหมือนกันครับเกมนี้ โอ้เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะมีการปรับแผนยังไงด้วยเปล่าครับทีมไทย เดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้นะครับ ยิงมาตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำด้วยนะครับ บอลเข้าทางพอดีจับ แล้วยิงขวา สวนตัวของศิวรักษ์เข้าไปครับ
โอ้บอลมันฉลับแนวรับเราเลยครับ
นี่โอ้โหใช่ครับ โอ้บอลมันจะเข้าทางครับ ยิงมาเนี่ยพยายามจะเข้ามาบล็อกแล้วนะครับแต่นี่ครับ อีวานเนมาร์เองก็วิ่งที่ทะลุมากลายเป็นว่า ยืนแทบจะพอดีกับทางทอมเบียเลยนะครับ กลายว่าไม่ล้ำหน้าตรงนี้เก็บบอลแล้วได้ยิงสวนตัวเข้าไป2-2ครับ
ได้ยังเข้าทางศาสลาครับ ไทยทิ่มมาช่องนี้ธนวัฒน์ แก้ไขลุยหนีมาได้ครับขวามีเรียกแล้วครับสุภชัยใจเด็ดเอาอะไรข้างบนมีสุภโชคนะครับสุภชัยหักเข้าใน จ่ายต่อมา สุภโชคโอ้พลิกเข้าในไม่ได้ครับต้องแต่งบอลรอจังหวะ เคาะทางทิติพันธ์ สุภชัย สุภโชคนะครับพาหนีผ่านเข้าในมาเอาละครับบอลหยดเข้าทางสันลูกนี้โอ้โหโดนไม่เต็มครับ โอ้ซ้ายของทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ
โอ้ยังมีผู้เล่นอินโดตามมาบล็อกได้อีกแล้วครับโอ้โห
บอลทุ่มเข้ามามงเข้าในเลยเอวานเดมัส ไต่สกัดขึ้นมาครับศศลักษณ์มงชมมาเอาเลยครับแม่ทางมงลูกนี้ดีแล้วครับมาเข้าทางแล้วผ่านมาโอ้โหมันถึงเอ้าโดนมือครับจังหวะนี้ผู้ตัดสิน
เอ้า
โอ้โห
โอ้
ไม่เป่าครับโดนมือในกรอบเขตโทษ
โอ้โห
โอ้โห
ใจแข็งเหลือเกินครับผู้ตัดสิน ชาวบาเลนะครับ
โอ้โห เอาเดี๋ยวค่อยว่าครับดูต่อจังหวะนี้เราจ่ายติด บอลของทางอินโดนีเซียขึ้นมา แล้ววางยาวทะลุมาโหม่งเข้ามาถึงไบโอทอมเบียจิ้มคืน ไปสกัดทิ้งมาได้ ยังต้องเร่งนะครับ ผู้ตัดสินดูนาฬิกาแล้วด้วยศศลักษณ์ไหประโคน โอ้โหแล้วก็เป่าหยุดทันทีเลยครับ
โอ้โหมีไฮไลท์ในช่วงท้ายเกมกับน่าจะเป็นจุดโทษของไทยครับแต่กลายว่าผู้ตัดสิน ฮาซามาฟุตไม่ให้เป็นจุดโทษทีมไทยก็สุดท้ายแล้วเกมนี้กลายเป็นว่าเสมอกัน2-2ครับ โอ้เกมทีมชาติไทยเสียหายมากนะครับ